สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าเรื่องของทีม Squadron Supreme ซึ่งเคยมีข่าวลือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ทาง Marvel Studios กำลังพัฒนาอยู่ ให้ผู้ชมฟังกันนะครับ โดยทีมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทีม Justice League ของ DC Comics ในปี 1971 เขียนโดยรอยโตมัส และวาดภาพโดยจอห์นบัสซีมา ในตอนแรก พวกเขาจัดให้ทีมนี้อยู่ใน Earth 712 แล้วแตกแขนงเรื่องราวของเขาออกมาอีกหลายจักรวาล จนกระทั่งนำมาจัดระเบียบใหม่ใน Earth 616 หลังเกิดเหตุการณ์ Secret Wars ฉบับปี 2015 ทีม Squadron Supreme จึงถูกก่อตั้งโดยสมาชิกจากเส้นเวลาอื่นที่แตกต่างกัน เนื่องจากทุกคนสูญเสียจักรวาลของตัวเอง จากเหตุการณ์ Incursion เมื่อทุกคนพบว่าอยู่ใน Earth 616 จึงตัดสินใจรวมตัวกันเพื่อปกป้องบ้านใหม่ โดยไม่เลือกวิธีการ หัวหน้าของทีมนี้คือคาร์ล ริชแมนจาก Earth 31916 มีฉายาว่าไนท์ฮอคเกิดในรัฐเนวาดา ตอนเด็ก พ่อของเขาเล่าเรื่องราวของเหยี่ยวกลางคืนให้เขาฟัง ก่อนที่พ่อแม่จะถูกคนหัวรุนแรงฆ่าตายต่อหน้าต่อตาในคืนหนึ่ง ด้วยประเด็นการเหยียดเชื้อชาติ เมื่อเขาโตขึ้น เขาบริหารบริษัทของพ่อจนมั่งคั่ง และนำเงินมาสร้างชุดกันกระสุน กับคลังอาวุธ ปกป้องผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการเหยียดเชื้อชาติ โดยใช้ฉายาว่าไนท์ฮอคเพื่อระลึกถึงคืนที่พ่อแม่ของเขาถูกฆาตกรรมทำหน้าที่เป็นเหมือนมันสมองให้กับทีมนี้ เหมือนแบทแมน แต่ชอบดูถูกเพื่อนร่วมทีมว่าโง่เขลาสมาชิกคนต่อมาคือมาคัส มิลตันจาก Earth 13034 หรือไฮพีเรียนนำมาจากชื่อยักษ์ไททันที่เป็นเจ้าแห่งแสง และเป็นหนึ่งในยักษ์ไททันผู้ควบคุมสี่มุมโลก ซึ่งไฮพีเรียนมีหน้าที่ดูแลทิศตะวันออก ใน Marvel Comics เขาเป็นชาว Eternals หลังจากสูญเสียจักรวาลของตัวเองในเหตุการณ์ Incursion เขามายัง Earth 616 เพื่อร่วมมือกับธอร์โอดินสัน หยุดยั้งการล่มสลายของ Multiverse ในทีม Multiversal Avengers ทำให้ต้องต่อสู้กับพวก Beyonder และตายในระหว่างการต่อสู้ หลังจบเหตุการณ์ Secret Wars เขาคืนชีพมาอยู่ใน Earth 616 และเป็นคนขับรถบรรทุกอยู่ช่วงหนึ่ง เขามีพลังเหมือนซูเปอร์แมนทุกอย่าง รวมถึงจุดอ่อนที่ขาดแสงอาทิตย์ไม่ได้ แพ้พลังเวทมนต์ และเปลี่ยนให้เขาแพ้แร่ไวเบรเนียมแทน ซาร่าเชลตันจาก Earth 21195 หรือ Warrior Woman ก่อนที่จักรวาลของเธอจะล่มสลาย ทีมของเธอมีชื่อว่า Squadron Sinister เกิดที่ประเทศอารัมบา ในดินแดนของแอฟริกาเหนือ ซึ่งถูกเปลี่ยนแปลงชั่วข้ามคืน ด้วยเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาว ชาวมิเลียด จนเจริญล้ำหน้ากว่าประเทศอื่น แต่ปกครองด้วยความป่าเถื่อน ใน comics ยังไม่มีการเล่าชีวิตในวัยเด็กของเธอมากนัก แต่ใน Battle World เธอเป็นภรรยาของคิงไฮพีเรียนที่เป็น Baron ปกครองโดเมน ชื่อยูทอโพลิส แต่เธอทรยศทุกคนด้วยการเป็นสายลับให้โดเมนชื่อนูโทเพีย ซึ่งทีม Squadron Sinister พยายามยึดครอง ส่วนเพื่อนใน Squadron Supreme ทีมใหม่ เข้าใจว่าเธอเป็น Power Princess หนึ่งในอดีตเพื่อนร่วมทีม ใน comics เธอใช้ดาบคู่เป็นอาวุธ เจฟฟรีย์ วอเตอร์ส จาก Earth 8611 ใน comics มีฉายาว่าเบลอ แต่ใน Animation ใช้ฉายาว่า Speed Demon เกิดในรัฐวิสคอนซิน เป็นอดีตผู้จัดการร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำหนักมากเกินไป จนกระทั่งเหตุการณ์ The White Event เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วถึง 300 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือไล่ตาม Quicksilver ได้ทัน ทำให้เขาต้องการอาหารปริมาณมหาศาลอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากระบบเผาผลาญของเขาทำงานเร็วขึ้น จนน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว มีพลังส่วนใหญ่คล้าย The Flash เนเน็ตจาก Earth 4290001 หรือ Dr. Spectrum เธอเป็นนักสำรวจใต้ทะเลที่สร้างแผงผังร่องลึกในมหาสมุทรแอตแลนติก ใกล้กับนครแอตแลนติสของนามอร์ จนพบหินเรืองแสงประหลาดทำให้เธอมีพลังคล้ายกรีนแลนเทิร์นภายหลังเธอเข้าร่วมทีม The Great Society ซึ่งในเหตุการณ์ Incursion พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับทีมอิลูมินาติจาก Earth 616 แต่ในระหว่างการเจรจา นามอร์โจมตีไรเดอร์หรือแบทแมนของทีม Great Society จนเกิดการต่อสู้กันขึ้น และจบลงด้วยการที่หมอแปลกใช้พลังตาที่ 3 ทำให้ทีมนี้หมดสภาพไป ยกเว้นเนเน็ตที่ถูกแบล็กโบลเล่นงาน ระหว่างไปสำรวจ Earth 616 เธอเลยเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว หลังจากจักรวาลของเธอถูกทำลายโดยระเบิดของทีมอิลูมินาติ ที่นามอร์เป็นคนกดปุ่ม หลังจบเหตุการณ์ Secret Wars เมื่อทีม Squadron Supreme ทีมใหม่รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ พวกเขาจึงยกคนไปล้างแค้นนามอร์ โดยอ้างว่าเมืองแอตแลนติสเป็นภัยคุกคามของโลก ระหว่างนั้นซาด้าเป็นคนสังหารอาทูมาขณะที่ไฮพีเรียนยกเมืองแอตแลนติสจากมหาสมุทรขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วทิ้งลงมากระแทกพื้น ตามด้วยการตัดหัวนามอร์ด้วยแสงเลเซอร์จากตาของเขาทำให้ผู้คนบนโลกหวาดระแวง จนทีม Avengers ต้องออกมาจับกุมพวกเขา แต่ทีมนี้ได้รับการช่วยเหลือจากตรันดาที่ย้ายพวกเขาไปยังเวียเวิลด์โดยตรันดามาจาก Earth 715 ช่วงปลายทศวรรษที่ 20 ซึ่งสงครามเคมีและชีวภาพทั่วโลกได้ปะทุขึ้น ส่งผลให้ประชากรเพศหญิงทั่วโลกต้องผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อถึง 95% อีก 5% ที่เหลือฉวยจังหวะเข้ายึดอำนาจทางการเมือง และเริ่มปกครองด้วยความกดขี่ ด้วยการปรับปรุง DNA ของผู้หญิงที่เป็นทหาร โดยพันธุวิศวกรรม พอเข้าสู่ต้นศตวรรษที่ 23 การคลอดบุตรตามธรรมชาติ จึงถูกแทนที่ด้วยการคลอดในห้องปฏิบัติการ ผู้ชายกลายเป็นคนรับใช้ที่ให้ความบันเทิง และเป็นพ่อพันธุ์เท่านั้น แต่แล้วชาวมาชุส จากโลกคู่ขนานที่ผู้ชายเป็นใหญ่ ใช้เทคโนโลยีเดินทางข้ามมิติโผล่มาโค่นล้มเหล่าผู้นำหญิงของตรันด้าได้ เธอจึงลอบเข้าไปขโมยอุปกรณ์ของพวกเขา เพื่อโจมตีตอบโต้ แต่เครื่องจักรเกิดทำงานผิดปกติ แล้วส่งเธอมาที่ Earth 616 แทน ตรันด้ามีพลังสู้กับชีฮอล์กได้อย่างสูสี แต่ไม่มีรังสีแกมมาอยู่ในตัว และใช้โซ่เป็นอาวุธ ผมเลยเชื่อว่าทีมนี้น่าจะมีบทในภาพยนตร์เรื่อง Avengers Secret Wars ในฐานะ Minions ของ Kang the Beyonder นะครับ เกร็ดเพิ่มเติม ทางฝั่ง DC Comics สร้างทีม Champions of Anger ซึ่งเป็นเหมือนทีม Avengers ของ Marvel ออกมาในปี 1971 เช่นกัน เขียนโดยไมค์เฟรเดริก และวาดภาพโดยดิกดิลลิน ซึ่งทีมนี้อยู่ใน Earth หมายเลข 8 ของจักรวาล DC เนื่องจากผู้สร้างของแต่ละทีมแอบสร้าง 2 ทีมนี้มาพร้อมกัน เพื่อให้เกิดการ crossover ระหว่างบริษัท แต่มันไม่เคยเกิดขึ้น เนื่องจากทีม Champions of Anger ของ DC ไม่ค่อยมีบท จนไม่เคยถูกสร้างเป็น Animation สักครั้งเลย ในขณะที่ Squadron Supreme ของ Marvel ได้รับความนิยมมากกว่า จนถูกทำเป็น Animation หลายครั้ง ก็มีเท่านี้แหละครับ ไว้พบกันใหม่ในเรื่องราวของโรงเรียนเวทมนต์ Strange Academy นะครับ สวัสดีครับ